เมื่อคืนนะคะ หิมะมาเท่านี้เลย คืนเดียว เห็นไหมระหว่างพื้น กับตรงนั้น คือหิมะมาเท่านี้ เท่าหัวเข่าเรา อันนี้คือพี่คิดตักไปแล้ว แล้วก็เมื่อวานเนี้ย ถนนนะเขาตักไปแล้ว แล้วเขายังไม่มาตักอีกเลย เพราะว่า นะ เห็นไหมหิมะเท่า เท่าไฟรถ <laughs> คือว่า ถนนเราอ่ะเขายังไม่มาเกรดหิมะนะคะ ตอนที่เราจะจะออกจากบ้านเนี่ยเขามาเกรดหิมะถนนข้างๆ เราก็เลยไม่กล้า เสี่ยงที่จะขับรถไปทำงาน เพราะว่าตรงเนี้ยที่จริงเหมือนจะขับได้นะ แต่ ถ้าสมมติอ่ะ เขาอะเกรดถนน เส้นใหญ่ๆก่อนนะ เราก็เลยเดินไปเดินไปทำงานนะ ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยถนนเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงที่ทำงานละ ประมาณสามร้อยเมตร ที่จริงตรงเนี้ยก็เหมือนจะขับได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะขับได้ แต่ ไม่ดีกว่า เพราะว่าโอกาสเสี่ยงที่จะติดมันก็มี แล้วเราก็ ขับรถ หน้าหนาว ไม่ค่อยมีทักษะ ดูสิเนี่ยเพื่อน เพื่อน มาดามแนนซี่ เนี่ยเขาเกตไม่ทันไง เขาส่วนใหญ่เขาจะเกตถนนที่แบบ เส้นหลักๆก่อนแล้วเราบ้านเราไม่ได้อยู่เส้นหลัก เดี๋ยวก็มาดูกันว่า จะเป็นไง ว่าเรา ทำงานที่ไหนก่อน บิเซอร์แรกก็คือ ประมาณเนี้ยถนนเส้นเส้นหลักอ่ะเขาก็จะเกรดแล้ว แต่ถนนเส้นเล็กๆก็จะประมาณนี้ ที่จริงก็ถ้าขับก็ขับได้นะ แต่ คุณก็ต้องเตรียมใจว่าถ้าคุณติดคุณก็ต้องเกรดหิมะ นู่นน่ะ เราทำงานตรงนู้นตึกสีเหลืองข้างหน้านู่นน่ะ ตรงไปก็ถึงเลย คิดว่าให้เวลาเขาสักชั่วโมงหนึ่งเขาคงมาเกรดบ้านเราแล้วเพราะว่าเขาเกรดถนนใกล้ๆบ้านเราละ Och sen choklad ด้วย ลืมอ่ะ ลืมอะไรวะจำไม่ได้ช่างมันเถอะไปซื้อของมาวันนี้เข้าไปในเมืองแล้วก็ซื้อของซื้อของเยอะเลย เพราะว่าจะไปทำอาหารให้พี่คิดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้สัก กี่เมนูดี คิด ประมาณแปดเมนูไหมแล้วก็อย่างละประมาณสามกล่อง แล้วก็จะทำอะไรนะ เออนั่นแหละเพราะว่าจะ ไปเที่ยวประเทศไทยสักเดือนหนึ่งใช่ไหม แล้ววันนี้ซื้อของมา ซื้อมา เออ เดี๋ยวเริ่มจากถุงนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สามถุง แล้วก็มีกระดาษห้องครัวด้วย ทั้งหมด พันแปดโดยประมาณสามถุง เต็มมากแล้วก็หนักมาก แล้วก็ถุงนี้เป็นถุงเหล้า เหล้านี่หมดประมาณห้าร้อยสวิสโครโน แล้วก็ถุงของ อันนั้นเป็นของ เท่าไหร่วะลืม <laughs> อันนี้เป็นอีก้านะ อันนี้ซื้อแต่พวกชา เดี๋ยวดูชาแล้วก็มีช็อกโกแลตนิดหน่อย หอมชามาก หอมมาก อันนี้หอมมาก หอมมาก หอม อันนี้ประมาณ อันนี้หมดไปสามร้อยนะ ชาช็อกโกแลตแล้วก็ เนี่ย นั่นแหละ ก็มีแค่ชากับช็อกโกแลต ไหนๆก็ได้ไหนอ่ะไหนๆก็ไหนๆเปิด เลยแล้วกันว่าซื้ออะไรไปประเทศไทยเนาะ ซื้อช็อกโกแลต เริ่มด้วยจากช็อกโกแลตก่อน เอิ่ม ตอนแรกก็กลัวเขาแตกหักอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ลืมดูวันที่ด้วยไง แต่ส่วนใหญ่ก็ ช็อกโกแลตมันอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะ ส่วนใหญ่มันอยู่แบบ แต่เราก็ไปไทยก่อนพอดียังไม่หมดอายุ มาเริ่มด้วยจากร้านแรกก่อนร้านมิลวิชอะ ไม่ได้นับจำนวนไง มาเอาที่เอาที่เพิ่งไปซื้อตอนนี้แล้วก็วันนี้ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้คิดเลยว่าจะให้ใครบ้างแบบไม่ได้เขียนจดไว้ใช่ปะเขียนไว้แค่ช็อกโกแลตชาเขียนไว้แค่สองอย่าง เพราะว่าวันนี้ที่จริงอาจจะไปซื้อแบบข้าวของทำ ทำอาหารแล้วก็ แบบ ของแห้งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งสำหรับเวลาเราแบบไม่อยู่บ้านแล้วแบบพี่คิดอยู่บ้านเงี้ยใช่ปะเอออย่างอย่างแรกก็เลย อย่างแรกคือเข้าไปเห็น นูเทลล่าก็เลยเออเอามาสามกระปุกดีกว่า เพราะว่าหลานมีสามบ้าน รอบที่แล้วไปไทยอ่ะไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเว้ยก็เลยแบบของฝากไม่มีมีแค่แบบ ของเล็กๆน้อยๆเป็นช็อกโกแลตที่แบบ มันแบบ เหมาะที่จะใส่ในกระเป๋าสัมภาระเจ็ดกิโลได้ใช่ปะแล้วรอบเนี้ยซื้อน้ำหนักกระเป๋าไงก็เลยเออมันไม่มีอะไรเอากลับบ้านใช่ไหมก็เลยเออเอาพวกนี้กลับแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ก็เห็นนูเทลล่า แล้วแบบ เท่าไหร่วะ จำราคาไม่ได้อะเออก็เห็นนูเทลล่าในวิลเลจใช่ปะเออก็เลยแบบ งั้นก็ซื้อดีกว่าซื้อให้ หลานบ้านแรกก็คือออกัสใช่ปะเออหลานบ้านแรกแล้วก็ บ้านที่สองก็คือบ้านของ นี่คือลูกพี่ลูกน้องไงลูกพี่ลูกน้องมีสามคนก็หลาน เอออีกอีกหลังหนึ่งก็สองสองคนใช่ปะเออ แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็อีกสองคนก็จำไม่ได้ว่าหลานแพ้ถั่วเปล่า <laughs> แต่ก็ซื้อมาแล้วนะนูเทลล่า ซื้อสามอันสามหลังแล้วก็ <coughs> ซื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนอันละยี่สิบห้ายี่สิบห้าป่ะวะยี่สิบห้า Swedish kronor แล้วแบบ รสชาติมันมีไม่ค่อยเยอะ รสชาติที่แบบดูน่าสนใจแบบไม่ค่อยมีไซส์นี้ไง ก็เลยงั้นก็เอามาแค่สองอันก่อนเพราะว่ายังไม่รู้จะให้ใครใช่ก็เลยใช้ให้รสชาตินี้รสชาตินี้มันเป็นรสที่เราชอบไงเราก็เลยคิดว่าขนาดเราแบบไม่ค่อยชอบกินขนมแบบฝรั่งมากมายเรายังชอบนี้ก็เลยเออเอามาก่อนดีกว่าสองอันก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าจะให้ใครแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นรสนม ดุมเมล ก็ซื้อมาสองอันเหมือนกันอันนี้เหมือนจะประมาณเท่าไหร่วะ นี่ก็จำไม่ได้อันนี้น่าจะสิบแปดมั้งจำไม่ได้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ทูบาโลน ทูบาโลนนี่เท่าไหร่วะ อันนี้น่าจะแบบสิบหก Swedish kronor นะ ก็เป็นไส้ถั่ว มีแต่ไส้ผงไส้ถั่วเนาะก็เลยเออเอามาแล้วกัน มันไม่พ้นช็อกโกแลตอ่ะก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากซื้อช็อกโกแลตเนาะแต่มันไม่พ้นช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้อีกอันนึงเพราะว่ายี่ห้อนี้ใครๆก็ชอบใช่ปะลิน ก็ไม่รู้ก็ซื้อมาอันนี้ก็แต่ยี่ห้อนี้มันแพงอยู่แล้วไง อันนี้มันแค่ มันแค่กี่กรัมเองร้อยสามสิบเจ็ดกรัมแบบมันมีไม่กี่ลูกอะ <laughs> แต่ยี่ห้อนี้มันแพงอยู่แล้วไงอันนี้มันเท่าไหร่นะ สามสิบหกปะวะสามสิบหก Swedish kronor แล้วก็อันนี้ ซื้อชาก็คิดว่า ชาใครๆก็คงกินแหละ <laughs> แล้วเพื่อนตอบ แล้วเพื่อนบอกว่าไม่กินแต่ซื้อมาแล้วแล้วก็เดินออกมาแล้ว <laughs> ซื้อยี่ห้อนี้มา เขาลดหรือเปล่า แล้วก็ซื้ออันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย Twinings หรอยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย ที่ คนไทยชอบกัน เออแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแบบแบบนี้มาสองสองแพ็ค แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันมียี่สิบห้าถุงเนาะ อันนี้ตกแพ็คเท่าไหร่วะ แพ็คละสามสิบหกสามสิบหกโครน ก็อันหนึ่งก็ประมาณ สามสิบหก สองอันสามโครนูได้ไหม เออใช่ประมาณนั้นแหละสองอันสามโครนูก็ประมาณ สองอันสิบสองก็ตกถุงละหกบาทอะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อมาแล้วเพื่อนตอบมาว่าไม่กินก็จะให้แม่แล้วกัน นึกถึงแม่ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ยังก็ยังไม่รู้เลยแต่ก็อ่ะซื้อไปว่าชาเนาะ มันน่าจะถูกกว่าไทยหรือเปล่าไม่รู้ แต่อันนี้หอมมากเลย โอ้หอมมากเนี่ยยี่ห้อเนี้ยเคยเห็นคนแก่แถวที่เขากินอ๋อแปลว่ามันหอมนี่เองเขาก็เลยกินอันนี้เอาไปต้มได้นะ ไม่งั้นก็เอาตักใส่ที่แบบเป็นกระชอนนะแล้วก็นี่ก็ได้ หอม มีซื้อมาสองรส หอม อันนี้ลดราคาเหลือแพ็คละเท่าไหร่ ใช่ไหม ยี่สิบสองแพ็คละแค่ยี่สิบสองโครโนโอ้ หอมมากเลย เออ แล้วก็มีอะไรไม่โอ้ยอันนี้ซื้อมาสองถุงสิเพราะว่าเอ๊ะซื้อส่วนใหญ่ซื้อมาอย่างละแพ็คคู่ก่อนเพราะว่าไม่รู้ยังไม่รู้ว่าให้จะให้ใครบ้างไอ้ของที่รู้แล้วก็นี่เนาะ แล้วก็มีเหล้า <laughs> แล้วคันนี้ซื้อกล้วยมาจากร้านวินเดจนะซื้อกล้วยมาประมาณ สามกิโลสี่กิโลเพราะว่ามันจะได้ไม่ซื้อเหล้าซื้อจะไปให้ ก็ลืมไปว่าซื้อเดินออกมาแล้วแล้วเพิ่งคิดได้ว่าเออซื้อดิวตี้ฟรีอ่ะมันจะถูกกว่า แต่ ก็เดินออกมาจากร้านเหล้าแล้ว ก็เลยแต่ก็ลืมไปว่าอ่ะถ้าซื้อดิวตี้ฟรีอ่ะเราเราเปลี่ยนเครื่องใช่ป่ะมันก็ลำบากที่เราจะแบบ เปลี่ยนเครื่องอ่ะเออมันลำบากเพื่อถือกระเป๋าลากก็มีกระเป๋าสะพายก็มีแปลว่ามันก็ต้องหนักกระเป๋าลากเราใช่ป่ะแล้วก็เอาไปไว้ข้างบนหัวใช่ป่ะแล้วก็ต้องมานั่งแพ็คแบบไม่ให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าซื้อที่นี่ไปแล้วก็แพ็คแล้วก็โหลดใต้เครื่องดีกว่า เนาะก็คิดในแง่ดีเหล้านี่ก็หมดประมาณห้าร้อยไหม ที่พูดไปเออใช่ก็เกือบห้าร้อยแหละสี่ร้อยแปดสิบโครนนู่นเนาะซื้อแจ็คเดเนียลมา แค่ ซื้อแบบขวดแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแค่ขวดไม่ใหญ่นี่ก็ร้อยแปดสิบห้าโครนนู่นแล้วเนาะก็คูณสามจุดสี่บาทไป แล้วแต่มันเออ บิลดิวตี้ฟรีมันถูกกว่าอันนี้มันไม่ถูก แล้วก็มีอับสลูทก็จะจะให้พี่ชายสองคน ไม่ใช่สิลูกพี่ลูกน้องเราคนหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นแฟนของลูกพี่ลูกน้องให้เขาครั้งแรก แล้วก็ไวน์นี่ก็จะให้พี่สะใภ้ ครั้งแรกแล้วก็อันนี้ว่าจะให้ พี่เขย ครั้งแรก ของแม่ก็ยังไม่มีนะของแม่ไม่มีเดี๋ยวจะไป ดูเปรียบเทียบราคาไทย แพงเหมือนกันนะเนี่ยแจ็คเดเนียลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแพงมาก และอันนี้ก็แค่ร้อยสามสิบหก สามร้อยมิลเองไง สามร้อยห้าสิบมิล ที่จริงขวดลิตรหนึ่งอะ duty free แค่แบบ อันนี้ร้อยสามสิบหกใช่ปะแค่สามร้อยห้าสิบก็คือต้องซื้ออย่างเงี้ยประมาณสามขวด ก็ถ้าเกิดสามขวดก็ ประมาณสี่ร้อย แต่ duty free นี่คือแบบ สามร้อย เออแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องต้องหนักไง แล้วก็อันเนี้ยร้อยแปดสิบห้าแค่สามร้อยห้าสิบถ้าเราซื้อขวดลิตรหนึ่งนะ ก็ มันก็ถ้าสมมติเราซื้อสามขวดก็หกร้อยใช่ปะแต่ถ้าซื้อขวดลิตรหนึ่งก็แค่แบบสามร้อยกว่าเองอะโอ้โห แล้วก็อันนี้เป็นไวน์ ไวน์สีแดง แล้ว สวีเดนด้วย แล้วไวน์นี้เท่าไหร่วะ ขวดละแค่แปดสิบแต่มันก็แพงเพราะว่าขวดแปดสิบบางครั้งมันก็ได้ลิตรหนึ่งนะอันนี้มันแค่สี่ร้อยมิล ก็คือก็ก็แสดงซื้อของดีเลยนะเนี่ยพวกแอลกอฮอล์เนี่ยงงมาก ตัวเอาของที่ซื้อมาไปเก็บก่อนนะโอ้เต็มเลยแล้วก็อยู่ในถุงนั่นอีกนะ หมดไปพันแปดสวีดิชโครนา ขอตัวไปเก็บของก่อนนะ